สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่ห้านะครับมิถุนายนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮานอยพิเศษนี้ก็จะออกห้าโมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับวันนี้จะมานำเสนอแนวใหม่นะครับอ่าก็ค่อยๆดูไปนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะใครไม่เข้าใจก็ยกมือขึ้นนะครับถามได้ตลอดเวลานะครับ นี้นะครับ มาชมกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง ฮานอยพิเศษวันนี้เน้นที่สามกับสี่นะครับส่วนเน้นที่ชุดวินนะชุดวินนะครับ สามสี่ห้านะครับ วินกับ แปดเก้าศูนย์ลองหนึ่งนะอ่าครับ ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับส่วน สักครู่นะครับสักครู่นะ <coughs> จดไปนะครับจดไปนะอย่าจดมานะจดไปนะ สามกับสี่นะครับ สามแปดแปดสาม สามเก้าเก้าสามสามศูนย์ศูนย์สามสามหนึ่งหนึ่งสามนะครับ สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับถ้าห้ามานะครับเอาให้ดูเฉยๆนะอืมห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าครับ เรามาเน้นที่ตรงตรงนี้นะครับ เน้นที่ตรงนี้นะ อ่าเน้นตรงนี้นะครับเน้นตรงสีเหลืองนี่นะ อืมสามแปดสามเก้าสามศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์นะครับ ส่วนชุดวินนะครับอย่าลืมมองข้ามนะพยายามเน้นหาชุดวินมาใส่ให้มัน รับรองว่ามีนะครับมีไม่คู่หนึ่งก็สองคู่บนล่างละประมาณนี้นะครับข้างๆไม่มีนะมีแต่บนล่างนะ ส่วนเด่นสุดนะครับเด่นสุดนี่มันจะมี มีมันจะมี <coughs> มันจะมีเดี๋ยว เด่นสุดเนี่ย เออ มันจะมีนะครับมันจะมีนะ มันจะมี สามสี่ห้านะครับแต่ขอเลือกที่ขอเลือกที่สาม กับสี่นะครับเอาไปรูดไปวิ่งนะสามกับสี่เนี่ยนะเอาไปรูดไปวิ่งนะครับสามกับสี่นะครับตามนี้นะครับอ่าครับนี่แหละคือความใหม่ จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่ามันหลายตัวก็ ก็ก็ ก็ใช่อยู่แต่เลือกให้แล้วเออเลือกให้แล้วนะครับคัดสรรให้แล้วนะเออคัดสรรให้แล้วว่าต้องอยู่ในนี้แหละสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งนะครับส่วนชุดวินมาแน่นอนวินจับวินเลย สำหรับเลขหนึ่ง ส่วนเกินอ่ะใครชอบจะเอามาใส่ก็ได้ใครไม่เอามาใส่ก็ได้เออหนึ่งมันไม่มาหรอก เอาออกดีกว่าหรือไม่งั้นก็ตัดห้าออกก็ได้ ตัดห้าออกก็ให้มันเหลือสักหกตัวนะครับกำลังดีนะวินนะครับตามนี้นะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวแคปหน้าจอก่อนแป๊บนึง วันนี้มาทำช้าวันนี้ งานยุ่งหลายอย่าง งานก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> ทำงานบ้านล้างถ้วยล้างชามไปอย่างนั้นแหละ <laughs> ปลูกต้นไม้ ทำอะไรให้มันเพลิดเพลินอ่ะ มันจะได้อืม นั้น อันนี้นอยอะไรนะ นอยพิเศษเหรอ นอยที่ นอยที่เอาภาษาอังกฤษ เขียนคำว่าพี่เฉยๆก็ได้ นะครับ อ่าครับตามนี้นะครับอ่าจดเอาเรียบร้อยแล้วนะครับแคปหน้าจอไปนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะใครใครไม่เข้าใจยกมือขึ้นนะครับสอบถามได้นะ แต่อย่ายกทั้งห้องล่ะ <laughs> ตอบไม่หมด <laughs> ครับโอเคนะครับสวัสดีทุกดีครับ สวัสดีครับ